โครงงานสิ่งประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยนวดตนเอง นางฟ้าคลายเส้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมุ่งหมาย วงคำจันทร์ อายุ 63 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางละไมวรรณพ่อค่ะ อายุ 66 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางทองใส อินทิราช อายุ 65 ปีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยนวดตัวเอง จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ 1. ประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยนวดคลายเส้น 2. ใช้วัสดุเหลือใช้ง่ายต่อการหา 3. ออกแบบง่ายๆ 4. มีรูปทรงเหมาะสมกับสภาพร่างกายของผู้สูงวัย ขอบเขตการศึกษา ใช้วัสดุหลักเป็นทลายมะพร้าว 2. ออกแบบง่ายสามารถนวดตัวเองได้ 3. มีรูปทรงที่เหมาะสมกับการนวดคลายจุด 4. ปลอดภัยในการใช้งาน อุปกรณ์ที่จัดทำ 1. ทลายมะพร้าว 2. เลื่อย 3. สว่าน 4. เชือก 5. ไฟแช็ก 6. มีด อุ้ยมันเป็นไม่ได้เลยนะ
ขั้นตอนการทำนะคะ หลังจากที่เราตัดทลายมะพร้าวมาแล้ว เราก็จะใช้สว่านเจาะรู ข้างนั้นข้างนี้นะคะ ฝั่งละสองรูนะคะ แล้วเราก็เตรียมเชือกผ้าร่มนะคะก็จะได้มีการยืดหยุ่น มีสองเส้นนะคะ เส้นแรกยาวประมาณเมตรครึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็จะยาวประมาณ2 เมตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการสอดเข้าไปในรูเลยค่ะ แล้วเราก็มัดปมเชือก แล้วเราก็เริ่มพันไปประมาณ 17 รอบนะคะ พอได้ 17 รอบแล้วนะคะ เราก็สอดเชือกมาอีกรูหนึ่งเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดปมเชือกอีกด้านนี้เลยค่ะ เราทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอ เชือกนี้เราก็ตัดนะคะ
นะคะ คนปฏิบัติแล้ว
ทำไปเลยค่ะ หลังจากที่เราพันครบ 17 รอบแล้ว เราก็จะขอดปมเว้นระยะเชือกไว้ประมาณ2 นิ้วนะคะ ปมที่1 2 นิ้ว ประมาณ2 นิ้วค่ะ และปมที่2ก็จะประมาณ2 นิ้วเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ใช้ ทลายมะพร้าวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาค่ะ แล้วเราก็ สอดเชือก เข้าไปเลยค่ะ หนึ่ง แล้วเราก็ใช้มีดมาตัดนะคะ
ครับได้เลย
เช็คไฟเช็ค
3 4ใช้ไฟแช็กลนเพื่ออะไร3 4เริ่ม
ปมหลุด ใช้ไฟแช็กเพื่อไม่ให้ปมเชือกหลุด
ใช้เราก็จะใช้ไฟแช็กลนเพื่อเอาใหม่3 4
ทำไมทำไมทำไม
เราก็จะใช้ไฟแช็กรนปมเชือกเพื่อไม่ให้ปมเชือกหลุดนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ทีนี้นางฟ้าคลายเส้นของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ วิธีการนวดนะคะ ขั้นตอนที่1นวดกล้ามขาค่ะ เราก็มันแล้วก็ดึงออกข้างนอกนะคะ แล้วก็กดแล้วก็มันนี่คีบแล้วก็ดึงข้าวขีบออกนะคะ ท่าที่2นะคะ นวดกล้ามหัวไหล่ค่ะ โดยมา ขั้นตอนที่3นะคะ ก็จะนวดเอวค่ะ โดยใช้หนีบเข้าที่เอวนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นลงนะคะ
สรุปผลและอภิปรายผล สรุปผลการศึกษา ได้ทำการศึกษาและออกแบบแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้ที่ทดลองใช้อุปกรณ์ช่วยนวดด้วยตนเอง นางฟ้าคลายเส้นใช้ในชุมชน จากการศึกษาพบว่า ความพึงพอใจด้านความสะดวกในการใช้งานอุปกรณ์ ด้านความสามารถในการ คลายเส้น ลดอาการปวดเมื่อย ความรู้สึกผ่อนคลายหลังใช้งาน ด้านความปลอดภัยของอุปกรณ์ และด้านความเหมาะสมของวัสดุที่ใช้ อยู่ในระดับมากที่สุด โดยด้านความรู้สึกผ่อนคลายหลังใช้งาน มีค่าเฉลี่ยมากที่สุดคือ 4.95 คิดเป็นร้อยละ 99 อภิปรายผลการทดลอง การทำอุปกรณ์ช่วยนวดด้วยตนเอง นางฟ้าคลายเส้น ที่ทำจากทะลายมะพร้าว สามารถนำมาช่วยคลายเส้น ลดอาการปวดเมื่อยได้จริง โดยเมื่อใช้แล้วผู้ใช้รู้สึกผ่อนคลายหลังการใช้งาน
นางฟ้าคลายเส้น เฮ้